ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยครับผมนะฮะภายในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมาเปิดกาชาปองอาวุธห้าร้อยใบนั่นเองนะครับก็จะเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าผมเนี่ยมีกาชาปองเนี่ยทั้งหมดห้าร้อยใบเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนี่เองนะครับซึ่งนะครับภายในคลิปเนี่ยนะครับสิ่งของที่ผมอยากได้เลยเนี่ยจริงๆก็คือในส่วนของตัวฮิลสีชมพูนั่นเองนะครับมันก็อยู่ตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันคือตัวไหนเพราะว่าก็มีสตรีมเมอร์หลายท่านเลยนะครับที่ได้ทำการเปิดห้าร้อยกาชาปองไปแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปดูคลิปเหล่านั้นนะนะครับเพราะว่าอยากลุ้นของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นี่ครับประมาณนี้เลยนะก็คือนะครับถ้าเราเนี่ยเปิดครบห้าร้อยกาชาปองนะครับก็จะสามารถได้รับฮิวชมพูเนี่ยไปแบบฟรีๆเลยนะครับจริงๆเนี่ยก็คือไม่ฟรีนะเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการไปขโมยดอกไม้มาแทบจะทุกวันเลยนะครับทั้งสัปดาห์เนี่ยคือแทบจะไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับเพราะว่าห่วงแต่ไปขโมยดอกไม้ของเพื่อนๆเองนะครับแล้วก็ผมเนี่ยขอนอกเรื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับก็คือมีเพื่อนๆเนี่ยทักท้วงผมมานะครับว่าพี่ครับนะครับสอนลงด่านงานกีฬานะครับแล้วก็ศึกรังมังกรนะครับปราการแห่งความมืดอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นระดับยากหน่อยนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงคลิปทีหลังนะจริงๆเนี่ยผมได้ทำการอัดคลิปไว้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาตัดต่อเนาะก็เลยอาจจะลงคลิปช้ากว่าสตรีมเมอร์ท่านอื่นไปนิดนึงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะสำหรับการเปิดกาชาปองห้าร้อยกาชาปองนี่เองนะครับเพราะว่าได้ทำการเกริ่นมานานแล้วนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันสำหรับ rate ราคาในการ drop นะครับก็เท่าที่ผมได้ยินมาคร่าวๆเนี่ยก็คือในส่วนของฮิวชมพูเนี่ยจะมีอัตราในการ drop เนี่ยเยอะกว่าพวกอาวุธสีม่วงนี่เองนะครับหรือว่าประดับสีม่วงนี่เองนะครับก็มาดูกันนะว่าห้าร้อยกาชาปองผมเนี่ยจะเกลือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดสักหนึ่งร้อยกาชาปองเพื่อเป็นน้ำจิ้มให้กับเพื่อนๆเองนะครับมาดูกันนะผมนะฮะสิบครั้งแรกนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปเนี้ยผมจะไม่เกลือนะครับอ่าโอ้โหครั้งที่หนึ่งก็เกลือแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูครั้งที่สอง อื้อหือตราบใดที่ส่วนของตรงนี้นะครับมันยังไม่เป็นศูนย์นะครับแปลว่าเราเนี่ยจะไม่ได้รับในส่วนของของการันตีตรงนี้นั่นเองนะครับมันจะเป็นการสุ่มนะว่าเราเนี่ยจะได้รับชิ้นไหนนะครับไม่มีการ mix แบบลงตัวนะโอ้โห อันนี้คืออันนี้คือว่าเกลือนะอันนี้คือว่าเกลือมากนะ อื้อหือ ยังไม่มาเลยฮะผมเห็นคนอื่นเนี่ยเขาเปิดสักยี่สิบครั้งก็ได้ฮิวชมพูกันแล้วอ่ะผมไม่อยากเกลือนะ <laughs> อันนี้คือผมก็เสียวสันหลังเหมือนกันนะอื้อหือมาโอ้โหการันตีจนได้เลยนะครับตอนแรกนึกว่าจะมาก่อนการันตีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าการการันตีเนี่ยจะได้อะไรโอ้โห <laughs> การันตีก็ยังแบบไม่มีลุ้นเพิ่มนะอ่ะมาดูกันนะ อือโอ้โห <laughs> ปืนสายฟ้านะครับถามว่ามันดีไหมอุ้ยโอ้โหได้ดาวกระจายมาได้สองอันเลยเหรออือหืออันนี้ถือว่าคุ้มนะอันนี้ถือว่าคุ้มก็ยังได้ส่งของอ่าอาวุธสายฟ้ากับดาวกระจายมาสองชิ้นนะครับภายในการันตีครั้งเดียวเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าผมเนี่ยอยากได้ฮิวชมพูแบบหลุดเรทมาเออผมไม่อยากให้มันครบห้าร้อยการันตีนะไอ้ตรงกิจกรรมอะไรตรงนั้นอ่ะเออโอ้โห ไม่มานะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเพลงเสริมดวงซะหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะทำการเตรียมเพลงมาไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันครับผมนะสำหรับเพลงเสริมดวงของผมนั่นเองนะครับก็จริงๆเนี่ยมันก็เป็นเพลงเสริมดวงของผมเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้กันได้นะ อ่ะลุยกันครับ ผมขอสักห้าสิบครั้งแล้วกันผมกลัวมันติดลิขสิทธิ์นะ เออ อุ๊ย การันตี การันตีออก ยังไง มาเปล่า เฮ้ย เชี่ย มีดหมอ ไอ้เหี้ย มีดหมอมา อันนี้ อันนี้ผมมีแล้วนะ แต่ว่า ถามว่าดีใจอะไร ดีใจเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันเป็นมีดหมอไงฮะ เออ นะครับ อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่า พวกอาวุธอื่นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยต่อกันเลยนะครับผม อ่ะ อีกสามครั้งนะ หวังว่าจะหลุดเรทมาครับ ผมอยากให้มันหลุดเรทนะ อ่ะ ยังไง เพลงนำโชคอะ ก็ไปสามารถเปิดกันได้นะ ไปเปิดฟังกันได้นะ โอ้โห เอาสักหน่อยไหม เอาอีก เอาอีก เอ้ย ยังไง อะไรออกอะ เฮ้ย นาลีแดง เฮ้ย หลุดคำหยาบ <chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวตะกี้ เดี๋ยวผมขอตัดคำพูดตะกี้ออกไปครับผมนะ โอ้ นาลีแดงออก โอ้ my god นะ คุ้มนะ อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้มเลยนะครับ ถามผมว่าเพลงที่ผมเปิดเนี่ยคือเพลงอะไร ก็คือเพลงเจ้าแม่กวนอิมแดนนะ ก็สามารถไปเปิดกันฟังกันได้นะ ก็คือเอาไปเปิดอะตอนที่เปิดกาชากันนะครับ มันเสริมดวงนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวอีกสัก เปิดอีกสักสี่ครั้งแล้วกัน อ่ะ อ่า ยังไงครับ กับเพลงเจ้าแม่กวนอิมแดนนะผมนะ ยังไง ยังไง เพลงนำโชค ต้องมาแล้ว เฮ้ย อีกสองครั้ง ต้องหลุดมาแล้วแหละ ยังไง โอ้โห ยังนะครับ ยังไม่มานะ ยังไงต่อ ครั้งท้าย มาเปล่า โอ้โห ไม่มาครับผมนะ กับเพลงแม่กวนอิมนะฮะ อืม เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์กินคลิปผม <chuckles> ผมไม่รู้นะว่าที่ผมเปิดเนี่ย มัน มันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้ามันติดลิขสิทธิ์เนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดเพลงเจ้าแม่กวนอิมทิ้งนะครับ แล้วก็จะเอาเพลงอื่นเข้ามาแทนเนาะ <chuckles> แต่ว่าตอนนี้ก็คือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งของที่ผมอยากได้จริงๆอะก็คือฮิวชมพูนั่นเองนะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเราแบบเปิดแบบปกติกันบ้างนะครับ แต่ว่าเพลงเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นเพลงนำโชคของผมเลยนะ <chuckles> ก็ลองเอาไปเปิดเล่นๆกันดูนะครับ ตอนที่เปิดกาชากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะเสริมดวงของเพื่อนๆก็ได้นะนะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ เอ่อ เห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เหมาะสมก็สามารถที่จะปิดหรือว่ากอคลิปไอ้ตรงที่ผมเนี่ยเปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิมไปได้เลยนะนะครับ ก็มันอาจจะมีบางคนเนี่ยที่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เคร่งศาสนาเนาะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ยังไงครั้งที่ห้า โอ้โห อืม อุ๊ย อันนี้ อันนี้การันตี ตื่นเต้นทำไมก่อน อุ๊ย สีม่วงออก เฮ้ย อะไรอะ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ยังไงอะ เฮ้ย ออกแล้ว ยังไงต่ออะ คือได้แล้วอะ เฮ้ย คือผมได้ฮิวม่วงแล้วอะ แล้วยังไงต่อ <chuckles> เฮ้ย มันได้เร็วเกินไป มันได้เร็วเกินไปอะ คลิปมันจบไวไปอะ อื้อฮือ รับของกันเลย คลิปคือ คลิปมันจบไวเกินไปอะครับ <chuckles> ผมรับของกันเลยนะ เฮ้ย แล้วผมต้องทำอะไรต่ออะ ผมได้ฮิวชมพูแล้วอะ หยุดพักเหรอ หรือว่ายังไงอะ แต่ว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ เราเปิดกันต่อนะครับ สำหรับ ถึงเราจะได้ฮิวชมพูแล้ว อุ๊ย ต่อเนื่อง โอ้โฮ คำหยาบหลุดมารัว โอ้ ไม่มีสีม่วงนะครับ โอเคนะครับ เฮ้ย ผมอยากเปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิมอะ เสริมดวงได้เปล่า ผมขอเสริมดวงนะ ผมขออนุญาต ขออนุญาตเปิดเลยนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าเพลงมันมันดีอะ เออ เออ มาไหม มาไหม ยังไงครับ เปิดยาวๆไป ตอนหานี่หาแทบตายนะครับ กาชา แต่ว่าตอนเปิดนี่โคตรสนุกเลยฮะ โอ้โห โคตรมันนะครับ เพลง เพลงเนี่ย เออ ยังไง เปิดจนกว่าจะได้การันตีแล้วกันอะ แต่ว่าถ้าเพลงมันติดติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมค่อยตัดออกนะ อ่า ต่อยาวๆครับ ยาวๆ ยังไงจังหวะนี้ อืม ยังไง ยังไม่มานะ โอ้ มาครั้งเดียวเองเหรอ โอ้โห เฮ้ย มาแล้วการันตี ลุ้น ลุ้น สีม่วงเปล่า โอ้โห ไม่มีสีม่วง ปืนใหญ่มาครับผม ปืนใหญ่ผมไม่ค่อยเล่นนะ ผมไม่ ผมไม่ใช่พวกสายขุดนะ ยังไงต่อ อืม ตราบใดที่สีม่วงยังไม่มานะครับ เราก็ยังไม่หยุดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวปิดเพลงก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญ <laughs> บางคนอาจจะรำคาญเพลงเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะ อันนี้คือผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าตอนที่ผมเปิดอะ โคตรมันเลยนะ <laughs> ยังไง โอ้ย เหลือแค่ร้อยสิบครั้งแล้ว โอ้โห เปิดแม่งโคตรมันนะฮะ แต่ว่าตอนหากาชาเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยหาตาแทบแตกนะครับ ตาแบบแทบหลุดออกมาอะไรเงี้ย ไปเล่นดันเนื้อเรื่องระดับฮีโร่อะไรเงี้ย โอ้โห กว่าจะหาได้แต่ละไอ้โดนัทเขียวอะไรเงี้ย โคตรยากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าไอ้การันตีเนี่ย เราจะได้อะไร อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดแบบครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันการันตีหนึ่งร้อย แต่ว่าผมจะเปิดเพลงเสริมดวงแล้วกัน <laughs> ยังไง มาแล้ว สีม่วงต้องมา ยังไงต่อ โอ้โห โคตรเกลือเลยครับ ปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิมไปเลยครับผม โคตรเกลือ <laughs> เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ การันตีออกเหรอ โอ้โห มีดหมอ อยากได้สีม่วงครับ โอ้โห เรทแบบเกลือเกิน <laughs> เราโดนเล่นลิ้นวะเนี่ย <laughs> โอ้ น่าจะไม่โดนเล่นลิ้นนะ แต่ว่าอาจจะโดนปรับเรทอาวุธอะไรเงี้ย อื้อหือ ผมว่าเกลือเกินไปนะ บางทีอ่ะ โอ้โห ยังไงครับ เหลือแค่สิบเก้าครั้งนะ อันนี้เป็นคลิปที่ผมคิดว่าผมเนี่ยพูดได้นานที่สุดแล้วนะ ปกติเวลาคลิปเปิดกาชาอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยพูดนะครับ แต่ว่า เอ้า โอ้ ตะกี้ใครชวนมาผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมปัดตกไปก่อน อืม โอ้โห มาหน่อยปะ มาหน่อยปะ เจ็ดครั้งสุดท้ายละ โอ้โห ต้องมาแล้วปะ โอ้ อีกห้าอัน โอ้ย เดี๋ยวเปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิมเสริมดวงก่อน เออ เดินกันไปฮะ จังหวะนี้ เออ ยังไง อีกสี่ครั้ง มาลุ้นกันนะ ยังไงจะได้เปล่า สามครั้งสุดท้ายละ เฮ้ย ต้องมาแล้วไหม เฮ้ย อีกครั้งเดียว หมายถึงครั้งหน้าเนี่ย อีกครั้งเดียว โอ้โห ไม่มานะครับผม โอ้โห ก็ปิดไปเลยนะครับ แต่ว่าเพลงเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย เสริมดวงจริงๆนะ <laughs> ก็ลองเอาไปเปิดกันตอนที่เปิดกาชากันดูนะครับผม <laughs> ถามผมว่าสำหรับภายคลิปเนี่ยคือมันเกลือไหมนะครับผมก็ตอบเลยนะครับว่ามันไม่เกลือนะเพราะว่าผมเนี่ยเปิดได้ฮิวชมพูตอนที่เอ่อสุ่มกาชาตอนที่เท่าไหร่ตอนที่สองร้อยสี่สิบมั้งใช่เปล่าเออตอนที่สองร้อยสี่สิบเนี่ยผมก็ได้ในส่วนของฮิวชมพูมาใช้แล้วนะนะครับแล้วก็ได้ฉายานะครับกูรูกาชาปองนะครับเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะแต่ผมจะเปิดให้กับเพื่อนๆดูนะอานี่ๆๆๆโอ้โฮสิบสามวันเองอะผมนึกว่าจะได้แบบถาวรนะเราแบบอุตส่าห์เปิดตั้งห้าร้อยครั้งเลยนะ <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับอาวุธเนี่ยก็บอกเลยว่านะครับเป็นโหลนะครับเป็นโหลเลยอะเออนะครับอาอันนี้เดี๋ยวเราต่อแบบถาวรเลยนะถ้าใครไม่รู้แบบวิธีในการต่อแบบถาวรก็คือให้กดที่ไอเทมของเรานะครับแล้วก็คำว่าต่ออายุนะครับโดนัทผูกมัดแล้วก็ต่อถาวรโอ้โฮต่อถาวร หนึ่งพันแปดร้อย แม่เจ้าเว้ยอาใส่ไปนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนด้วยนะปรับเปลี่ยนนะครับอย่าลืมด้วยนะเวลาที่เราปรับปรับเปลี่ยนอาวุธอะไรเงี้ยอา โอเคนะครับก็มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ถือว่าฮิลได้เยอะอยู่นะเขาก็บอกว่า Regen เนี่ยสี่ร้อยนะครับบวกกับบวกสี่ของเราก็จะเป็น Regen อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบวกกับอัตรา สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะบวกเพิ่มเติมมานะถ้าเป็นฮิลอันเก่าของเราเนี่ยจะบวกแค่สองร้อยนะครับก็ถือว่าฮิลเนี่ยมันจำเป็นอยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยคิดว่าเออมันยังไม่ค่อยจำเป็นเนี่ยก็ไม่ต้องมาลุ้นสำหรับกิจกรรมนี้นะครับไปลุ้นกับกิจกรรมหน้าน่าจะคุ้มกว่ากิจกรรมนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าฮิวชมพูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำเป็นสำหรับผมเนาะสำหรับคนที่เล่นสาย พี วี พี เนี่ยฮิวชมพูเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะนะครับผมโอ้โฮถามว่าเกลือไหมนะครับก็ไม่เกลือนะครับผมยังดีกว่าไม่ได้อะไรมาเลยนะครับอย่างน้อยมันก็หลุดเรทมาให้เราเนี่ยฮิวชมพูหนึ่งอันเลยนะแล้วก็ได้สำหรับกิจกรรมเนี่ยมาอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็จะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าเฮ้ยสำหรับไอ้ตัวที่มันแบบมาเกินเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับก็แบ่งได้สองอย่างก็คือย่อยทิ้งนะครับย่อยทิ้งเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของเศษชิ้นส่วนมานะครับมันก็จะเป็นเศษชิ้นส่วนสีม่วงตรงนี้ถ้าเราเนี่ยเก็บครบสี่อันนะครับเราจะสามารถแลกอาวุธสีม่วงได้หนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครคิดว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปย่อยทิ้งนะครับก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นะครับแล้วก็รอดูกิจกรรมหน้านะว่าเขาเนี่ยจะจัดอีเวนต์อะไรมาหรือเปล่านะครับก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับก็สำหรับภายในคลิปนี้นะครับผมนะฮะถ้าเพื่อนเนี่ยถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับผม BAYZANARUK ก็ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผม